ตัวนี้นะคะนี่บลูเบลนะคะเขาสวยงามมากๆเลยนะคะเบิ่ง นะคะมีหงอนสีแดงอ่ะเดี๋ยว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 นี่นี่นี่เบิ้งกล้องเบิ้งกล้องนี่ยิ้ม <laughs> สวยงามป่ะค่ะ <laughs> มักหลายหลายนะคะนี่มาให้เบิ้งนะคะมักหลาย นะคะมีคำถามจากแฟนคลับ <laughs> FC เพิ่นถามว่านะหงส์กับห่านมันหงส์กับห่านมันแตกต่างกันหม่องใดนะคะเนอะ นะคะ อันนี้คือหงส์เด้อค่ะ หงส์คอยาวยาวสีขาวนะคะก็สิมีสีขาวกับสีดำนะคะ อันนี้หงส์ขาวนะคะ ส่วนมากเขาก็สิพ้อหงส์ขาวนะคะเนาะเฮายังหาหงส์ดำบ่พ้อเนาะค่ะเนาะ FC เพิ่นถามมาเนาะค่ะนี่อันเพิ่นเฒ่าแล้วตัวนี้นะคะ เพิ่นก็สิแก่แล้วนะคะนี่ ลักษณะนี้อายุหลายแล้วนะคะ กระโดดลงไปแล้วนะคะ เดี๋ยวกระห่านก็สิมีหลากหลายสีนะคะเนาะห่านนะคะ นี่ คือห่านเนาะค่ะเนาะเดี๋ยว แล้วก็สิให้ความแตกต่างกัน นี่ FC เพิ่นถามมาเอามากินจิ๊ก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  บ่กล้าเข้ามาเนาะค่ะยังบ่ลึง นะคะ อันนี้ก็คือห่านนะคะ เบิ่งก็สิแตกต่างกันหลายนะคะห่านกับสีก็แตกต่างนะคะ แตกต่างจากหงส์เนาะค่ะเนาะนะคะเพิ่นถามมาเนาะค่ะ ก็เลยอยากตอบ FC เนาะค่ะเนาะ บ่กล้าเข้ามานะคะ เขาบ่ลึงนะคะเนาะ บ้านเฮาสิบ่ค่อยเห็นนะคะ หงส์ ฝูงหงส์แบบนี้นะคะเนาะ คนหลายหลายค่ะพี่น้อง เขาก็เลยแตกกระจายเนี่ยนะคะ เรือก็หลายค่ะ เรือมาบล็อกวิวไว้หมดเลยนะคะ ปกติมาครั้งแรกนะคะ แถวนี้สิบ่มีเรือมาจอดอยู่แถวหม่องนี้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่ามื้อนี้มาหลายคักๆนะคะ ก็เลยได้ภาพบ่ค่อยสวยปานใดเนาะค่ะพี่น้อง อุณหภูมิก็ดีดี เดี๋ยวเขากำลังมาเนาะค่ะเนาะ สวยงาม นี่เบิ่งตัวนี้สวยงามอีหลีพี่น้อง เบิ่งเด้อค่ะ งามงาม ว้าว อันนี้คือเบบี้ของเขา อันนี้เบิ่งเด้อค่ะเด้อ ลูกเขาก็เป็นประมาณนี้นะคะเนาะ รู้สึกว่าเขาสิกินขนมปังดีกว่าอย่างอื่นนะคะเนาะ เดี๋ยวสิให้เบิ่งหม่องเรือลอดอันนี้เด้อค่ะเด้อ เขาเจ้าเฮ็ดอันสะพานไว้นี่คือหม่องลอดนะคะ ลิมิตมันก็สิจำกัดนะคะ ยามน้ำขึ้นก็ต้องระวังนะคะ เรือสิลอดนะคะ บางคนมานั่งลุ้นนะคะ ครั้งที่แล้วนะคะ มาพ้อไอ้พ่อใหญ่คนหนึ่งเพิ่นเล่าให้ฟัง มานั่งลุ้นว่าเรือสิลอดสะพาน ไต่สะพานได้บ่นะคะ เพราะว่าความสูงของเขาจำกัด แล้วก็ระดับน้ำของเขาแต่ละมื้อก็สิบ่ท่อกันนะคะ คือจั่งเรือลำนี้ถ้าเบิ่งเด้อค่ะเด้อ คนก็สิยืนเบิ่งลุ้นๆ ว่าโอเค โอเคนะคะ เห็นว่า <laughs> เพิ่นสิก้มหัวลงนะคะ สิผ่านไปได้บ่ อย่างสิก็ต้องถอย หรือว่าก็ต้องถอยหาโฟกัสนะคะ โฟกัสเขา มื้อนี้คนหลายค่ะ เบิ่งเรือฝั่งพุ้นเป็น เขาเจ้าให้ออกเรือนะคะ ปล่อยเรือออกท่องเที่ยวแม่น้ำเนาะค่ะเนาะ นะคะ มื้อนี้เหลือแค่คันเดียว เห็นบ่ คันสองคันเนาะ สองคันนะคะ อยู่ฝั่งนั้นนะคะ ปกติสิเต็มเลยค่ะ เต็มฝั่งน้ำเลยนะคะ หม่องนี้ก็สิจอดพัก เขาเจ้ามาจอดพักแล้ว เขาเจ้าก็สิข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ไต่สะพาน ลอดสะพานไปฝั่งหนึ่งนะคะ คนหลายมากนะคะ มื้อนี้หลายมากๆ เลย เทิงสะพานก็สิมีคนนะ พอถ่ายขึ้นไปเนาะ ก็สิมีคนมายืนเบิ่งนะคะ ยืนเบิ่งวิว ชมวิว เดี๋ยวจักหน่อยพี่วีสิพาขึ้นไปชมวิวข้างเทิงเนาะค่ะเนาะ ว่าเป็นจั่งใดเนาะค่ะเนาะ โอเคเนาะค่ะเนาะ เดี๋ยวสิพาขึ้นไปเทิงสะพานเนาะค่ะเนาะ ก่อนสิกลับมื้อนี้นะคะ โอเค อันนี้หงส์เด้อค่ะเด้อบ่แม่นห่าน
I did. But you quite like the comb, don't you?
เขาบอกว่านั่น <laughs> ห่านนะคะ ถ้าเขาพือปีกออกแบบนั้นนะเขาบ่แฮปปี้นะคะเนาะ อารมณ์บ่ดีนะคะ เขาบอกว่าเพราะว่าเขามีลูกน้อยเนาะค่ะเนาะ เนี่ยเบิ่งลูกเขานะคะเนาะ คือปีกหวงลูกค่ะ
You turn the phone down. Down. All right, darling. Well, let us know. Ring them later and then let us know, yeah? Yeah, do that.